สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำหรือแลกม่วง 60 ใหม่นะครับ ก็จะมีอยู่ 2-3 วิธีนะครับที่ผมแนะนำก็คือ วิธีแรก จะเป็นวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นก็ จะเริ่มจากการหาสูตรก่อนเลย สูตรก็จะ มาที่ พ่อค้าอาวุธคนนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับถ้าใครดูคลิปก่อนก็จะรู้นะครับ อยู่มุมขวามือ กดเข้าไปนะครับ กดไปที่ ตัวเลือกที่ 2 แล้วก็ตัวเลือกสุดท้าย แล้วก็นี่ New 60 PVP นะครับ จะใช้ ตายอดเยี่ยม 1,500 ตานะครับ ในการแลก ตัวนี้ แล้วนำสูตรตัวนี้นะครับ มาแลกเหมือนเดิมนะครับ มาแลกเป็นนี่ เป็นสูตร 60 นะครับ ก็ความจริงผมก็แลกมาอันนึงแหละ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะทำมันทำไม ก็คือม่วง 60 เนี่ย ม่วง 60 ใหม่นะครับ มันมีข้อเสียสำหรับการผลิตอยู่ก็คือ มันจะต้องใช้ คริสตัล 10 ชิ้นนะครับ เนี่ยครับ 10 ชิ้น ซึ่ง ความแพงมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่ามันยากกว่าม่วง 70 ยังไง เข้ามาที่ช็อปนะครับ โอเค เนี่ยครับ นี่เลย มันต้องใช้สิ่งนี้เลยครับ ในการ สร้างก็คือมันต้องใช้ 10 อัน แล้วซึ่งดูราคานะครับ มันอันละ 2,000 ซึ่งใช้เพชรฟ้านะครับ ไม่ใช่ใช้เพชรแดงนะครับ ในการซื้อ 1 ชิ้น 2,000 เพชรฟ้านะครับ ผมเลยให้ความรู้สึกว่า มันแพงกว่า <laughs> มันแพงกว่าการที่มาทำม่วง 70 เยอะเลยนะครับ มันก็เลยเป็นแบบว่าผมก็เลยไม่แนะนำวิธีการผลิตนะครับผม แล้วก็วิธีที่2นะครับ คือวิธีการแลกนะครับ ก็ที่พ่อค้าคนเดิมเลย กดมาที่2 กดมา ที่ แลกอันสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็เห็นไหมอันนี้ก็เป็นสูตรนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาท้ายสุด นี่นะครับ กล่องนี้คือกล่อง สุ่มม่วง 60 ใหม่นะครับ ก็คือต้องใช้ตั๋วนี้ 999 ตั๋วนี้นะครับ ถึงจะใช้แลกกล่องนี้ได้ ก็คือถ้ารวมตายอดเยี่ยมที่ต้องใช้ก็ 9,990 เหรียญนะครับผม ในการแลกใบนี้เพื่อมาแลกกล่อง 60 นิวนะครับ มันเป็นการสุ่มนะครับ ขอย้ำว่าเป็นการสุ่ม แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะ ยากหน่อย เพราะว่า วิธีการได้รับมาผมไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีการไหนบ้างนะครับ ก็คือนี่ตรงนี้เลย มันจะเป็นคล้ายๆรูปเข็มทิศสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ยครับ ก็คือกดเข้าไป กดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ จะเห็นรูปหุ่นยนต์ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นรูปหน้าหุ่นยนต์เนี่ยครับ กดเข้าไปมันก็จะมีเป็นเวลานะครับ เนี่ยคือเวลา ล็อกอิน ว่าเราเล่นไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเราจะได้มา ก็คือกล่องนี้ แล้วก็นี่นะครับ กดมาที่แรกก็คือตรงนี้นะครับ กดมา แล้วก็เลื่อนลงมาท้ายสุดนะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ ไอเทมตรงนี้ นี่คือไอเทม 60 PVP นะครับ เป็น 60 ใหม่นะครับ เป็นม่วง 60 ใหม่ สิ่งที่ต้องแลกก็คือเนี่ยครับ พวก ใช้คำพวกนี้แลก ซึ่งคำพวกนี้วิธีการได้มา ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าได้มาจากไหนบ้าง ซึ่งผมก็ได้มาแค่อันเดียวนะครับเนี่ยได้มาแค่อันเดียวจริงๆอันเนี้ย แต่วิธีการหาเท่าที่ผมรู้มาก็คือ 1 ลง dungeon นะครับ แต่ว่าต้องเล่นด้วยมือตัวเองเท่านั้นนะครับ ถ้าเราปล่อย auto หรือว่าเรา แบบ auto dungeon อย่างนี้ มันจะไม่มีให้ตอบคำถามนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปเล่นใน dungeon มันจะมีแบบ เล่นๆไปสักพักหนึ่งมันจะมีให้ตอบคำถามว่าตัวอักษรนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันตรงกับอันไหนอะไรประมาณนั้น ถ้าเราตอบถูกเราก็จะได้มานะครับ แล้วก็อีกวิธีการได้ก็คือนี่ครับ เล่นครบเวลานะครับ ถ้าเล่นครบเวลาปุ๊บมันก็จะสุ่มได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันได้อะไรบ้าง เพราะว่าแต่ละวันมันก็ให้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เท่าที่ผมแนะนำสูตรการทำ60 ใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่สงสัยอะไรยังไงก็ถามผมใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ผมจะตอบให้ถ้าผมรู้นะครับ ถ้าอันไหนผมไม่รู้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วเนาะ มันลืม <laughs> เอาล่ะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ